สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ่อใหญ่เดได้ของปลามาครับมื้อนี้แต่ว่าพ่อใหญ่เดก็จะไปปล่อยอยู่ดอกเพราะว่าพ่อใหญ่มันมากัดไก่พ่อใหญ่เดเลยจับได้บักสิงใหญ่พี่น้องเบิ่งนี่ของแท้มันมันมากัดไก่น้อยก็เลยว่าสิจับไปปล่อยโคกปล่อยปลามันละอุ่นคอกไก่อยู่ทางอุ่น
เออไปเล่นแบบนี้เลยตัวนี้ใจ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ของแท้ครับ วันนี้พ่อใหญ่เดก็จะไปปล่อยปลามันละเบิ่งเบิ่ง เบิ่งของแท้ โอ้บักสิงเสียไงพี่น้องมันกินไก่หลายเทียแล้ววันนี้เลยว่าจะไปปล่อยอยู่โคกมันละ
นี่ทน
ไปโทนโทนถอยไป
อย่าบอกอย่าบอก
นี่เบิ่งพี่น้อง สุดยอด อลังการงานสั่ง ไม่กินไก่ไปหลายตัวแล้วพี่น้อง เฮ้
โอ้ยเข้มเถอะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งสุดยอด วันนี้เดเสียไปปล่อยปลาอยู่เดี๋ยวรอเพิ่น สิหน้าเพิ่นอยู่ใกล้โคกเดี๋ยววันนี้เดเสียไปปล่อยปลา เบิ่งของแท้มันเนี่ย สุดยอดสุดยอดเบิ้ง เบิ้งมันสุดยอดเลยของแท้ เบิ้งมัน โอ้นางงานสั่งเบิ้งพี่น้อง อึ๊บเพิ่นน่ะ
โอ้ย
เออของแท้ เบิ้งไงครับพี่น้องเบิ้ง มัน นี่เราวันนี้พระยี่เดก็จะไปปล่อยปลาเหรอเดี๋ยวรอมันก่อน มาเอาไปปล่อย
เออเอาแต่ถุงก็เดี๋ยวไปปล่อยให้ดอก
เออนั่นครับผู้มันเดี๋ยวไปปล่อย เดี๋ยวผมจะใส่ถุงไว้เดี๋ยวถามไปปล่อยนะ
เออก็เดี๋ยวไปปล่อยอันพุ่นนะ
ปล่อยโคกปล่อยโคกนะโคกนะ
อยู่นาโคกพุ่นนะ อ่า
อันเอาไว้ในบ้านที่ไก่มันก็มา
มันไกลเบิดแล้ว
มันมากินไก่พี่น้องเดี๋ยวไปปล่อย
อ่า
เข้าถุงเข้าถุงไป เข้าไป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 คนคนเข้าไปแล้ว
มันสิไว้หัวออกมาแต่
ไป ไปไปเข้าไป
อยู่ในบ้านคือเก่าเด้
กินไก่ไปหลายตัวแล้วพี่น้องวันนี้จะไปปล่อยไว้ถุงไว้ท่ามันละ ไปไปฮึบ ไปมันนี่ โอ้โห
นั่นข่อยว่าตัว
จะออกมาเตี๋ยเอาไหมเอาไหม
ข่อยว่าหัวจะออกมาตัว
เอาไปเอาไป อย่าไปปล่อย เอาไปพี่น้อง ไปไปไปฮึบ เอาละเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวไปปล่อยเราปะเนี่ย มา เอามาพอยมดเอาไปปล่อยเจ้า
เออเออเออ
ผมไม่ได้ไปทงมันเนี่ย
เออ
เอาไปปล่อยได้เอาสิมัดเปล่าเลย
เดี๋ยวออกไปนาอยู่
เจ้าไปหน้าพอดีเนาะไปเสียหญ้าอยู่
เออ
เอาถ้าไม่เหลือพี่น้องไปปล่อยแล้ว เอาวันนี้มาเอา
เอาละ
เอาวันนี้เอาไว้เราจะไปปล่อย
เออเอาแต่รถพ่วงไว้